สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ยากอยู่นะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเอาเงินไปวิ่งเต้นหรือทำอะไร ก็ให้พี่น้องเป็นนั่งคิดนะ คนจะเป็นผู้การผู้บัญชาการเนี่ย มันต้องใช้เงินใช้ทองนะ นะครับ ไม่ใช่ความรู้ความสามารถอย่างเดียวนะ สมัยนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมีตั๋วมีเส้นมีเงิน เพราะนั้นก็ไปอยากอย่าไปอยู่กับอนาคต ถ้าเราคาดหวังว่าเราจะเป็นนั่นเป็นนี่ชีวิตมันมีความทุกข์ นะ อย่างผมเนี่ยหกสิบแล้ว เลยมาสองสามเดือนแล้วเนี่ยไม่ เป้าหมายชีวิตไม่มีอะไรแล้ว อยู่กับวันนี้นะครับ มีเวลาก็มานั่งไลฟ์สดให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็เข้ามาได้ นะครับ สบายๆอย่าไปจมอยู่กับอดีตไปติดกับอดีต นะครับ อดีตมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป อยู่แค่วันนี้ หลายคนมีชื่อเสียงโด่งดังวันดีคืนดีก็ตกควบลงมาเหมือนตกสวรรค์ ความนิยมก็จากเคยดังมากก็วู้ ขึ้นเร็วก็ลงเร็ว ขึ้นเพราะโซเชียลก็ตายห่าเพราะโซเชียล อย่างผมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอยู่กับโซเชียลมาพอสมควร และก็เข้าใจ นิสัยสันดานของชาวโซเชียลดีก็ก็มันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะไรต่างๆแต่ผมเนี่ยไม่มีเรื่องเสื่อมเสียเรื่องเงิน นะผมไม่มีปัญหาเรื่องเงินไป ไปครับเป็นเรื่องณดากทอง นะครับเรื่องดากเนี่ย นะครับก็เอ่อเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับอย่าดูอย่างเดียวนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับเรื่องเรื่องดมดาก นะแล้วไปแปะทองไปนะปกติเขาหน้าผากหน้าท้อง นะหน้าผากนะหน้าท้องหน้าอกหน้าใจเดี๋ยวนี้มาถึงตูดแล้ว นะล่าสุดนี่ถึงดากเลยครับ คนเรานี่วิปริตวิตฐาน หลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าเอ่อไปดมดากดมตูดแหกตูดดมกัน ก็วิตฐานกันใหญ่ครับคนไทยครับมันมัน มันบ้ากันใหญ่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจ วัฒนธรรมสคบ ผู้ว่านายอำเภอ ทำไมไม่ลงไปดูหน่อยแล้วก็บอกให้มึงเลิกเลิกไปเถอะมึงประกอบอาชีพอะไรของมึงวะ นะอยู่ดีๆก็ไปถอดกางเกงแล้วก็แหกตูดเข้ามาแล้วก็ดมแล้วก็ซูด นะครับแล้วก็ไปดมตูดดมดากครับ พี่น้องว่าการไปเปิดตูดเปิดดากให้ให้เขาเขาเขาดมนี่มันเป็นไงล่ะช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะอย่าให้ผมพูดอยู่คนเดียว มันแสดงถึงอะไรกันเนี่ยนะครับมันยังไงละบ้านเมืองเรานะผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อมันชื่ออะไรก็ช่างแม่งมัน นะ นะครับ มันอยู่ดีๆก็ไปดมดากเขา แล้วมันไม่เหม็นเลยวะดากดากเอาเราเอางี้แล้วกันนะครับเราลองเถอะครับใครนะครับ ลองแหกดากแหกตูดมาแล้วให้เมียมาดมเนี่ยหรือไม่ก็ไปดมดากเมียได้ไหม มันจะหอมไหมคือมันแสดงถึงความวิปริต นะอ่านะครับมันแสดงถึงความวิปริตของคนในสังคมมันขาดที่พึ่งจะไปพึ่งรัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยก็พึ่งไม่ได้ จะหวังเงินหนึ่งหมื่นบาทก็ไม่ได้ <coughs> จะหวังค่าแรงขั้นต่ำเขาบอกอ่าเขาหาเสียงว่าจะขึ้นก็ไม่ขึ้นสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เหลืออย่างเดียวครับต้องแหกดากดมกันนี่แหละครับ พี่น้องคิดยังไงล่ะเรื่องเรื่องแหกดากดมเนี่ย นะเออนะไปลงนะในในดากในตูด ไม่รู้เอานิ้วแหย่ไปในรูตูดแล้วก็แล้วก็แล้วก็พอแหย่ปุ๊บแล้วก็ เอามาจิ้มใส่ปากด้วยป่ะผมว่ามัน วิตฐานนะ หลวงพ่อพยอมบอกว่ามันมันมันไม่ใช่ ทางเจริญนะ นะครับเออ นะแหกดากเสร็จแล้วก็กินข้าวเหรอกินจะอ้วกตายนะครับคนเรานี่มันไม่รู้จะอะไรแล้วครับอืม นะ เออไม่รู้จะอะไรนะครับเนี่ยนะแล้วก็ไปลงที่อวัยวะเพศด้วย อยู่ดีๆก็ไปแก้ผ้าแก้ผ่อน ให้ ไอ้คนนี้แหละครับไปลงไปเปิด อวัยวะเพศเขาดู นะผมว่ามันไปกันใหญ่นะมันคนเรามันมันยังไงกันแล้วประเทศชาติเราจะจะจะไปกันไหวไหมเนี่ย นะคนเรายังงมงายไร้สาระ นะ อืมนะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่วยแชร์ด้วยเพราะเป็นรายการที่ดี นะครับมีประโยชน์นะครับอืม นะครับนี่ก็เรื่องดมดากไปแล้วนะ อืม เออไม่น่าไปเรียกมันครูบาอาจารย์เลย นะครูบาอาจารย์ที่ไหนนะเปิดดากเปิดหำ นะเปิดหอยคนอื่นแล้วก็ไปลงนะอะไรเนี่ย มันมันมันไม่ใช่ หมอสูตินารีเวชนะ นะดากนี่แล้วถ้าเกิดมันไปดมไปไปดมดากทองเนี่ยแล้วถ้ามันไปเจอไอ้เขาเรียกอะไรวะไปเจอฤทธิ์สีดวงแตกขึ้นมาทำไงชิบหายเลยนะกูรู้ยุ่งเลยนึกภาพไม่ออกเลย นะอ่านะครับโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยนะ มันดูคนเรานะแล้วข่าวพวกนี้แล้วก็สังคมก็ชอบนะ นักข่าวก็ไปถ่ายทำกันใหญ่เลยว่าไอ้คนนี้มันมีความรู้สึกมากมันดมเสร็จแล้วมันเลียดากใช่ไหม เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วจิ้งไปในดาก แย่ไปในรูตูดแล้วก็ อย่างนั้นหรือเปล่าอืม โอ้ อ่านะครับบ้านเมืองมันจะไปไหนกันวะเนี่ย อืม นะดมเล็ดแล้วก็เลียดากด้วยอ๋อ นะดากทองดากใครดากมันนะลองมาถ้ามาดมดากดากกูแล้วกูเตะกระเด็นเลย นะครับ ก็วันพรุ่งนี้ผมเดินทางไปขอนแก่นนะครับใครอยู่ขอนแก่นไปเจอผมได้ที่ นะณอวานีขอนแก่นโฮเทลแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่น ก็
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ